ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็น MOLLIE นะสีกาแฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเล็กๆนะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมสายสะพายข้างให้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวของใบนี้กันนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เขาก็จะเป็นลิ้นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่องโล่งๆสองช่องนะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ฝั่งซ้ายขวานะ ตัวนี้นะคะ ตัวฐานกระเป๋าของเขาอะก้นกระเป๋าเขาทะลุถึงกันนะคะ แต่ว่าเขาก็มีช่องว่างแค่สักประมาณแบบ ครึ่งเซนได้ไม่ถึงเซนดีนะคะ ก็คือถ้าใส่ของชิ้นใหญ่ๆไปไม่ไม่รวมกันแน่นอน แต่ถ้าเกิดแบบใส่เป็นพวกกิ๊บติดผมอันเล็กๆตรงหงตรงหูเนี่ยเขาอาจจะแบบไหลมารวมกันนะคะ ซ้ายขวานะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตรงกลางนะเขาก็จะเป็น ช่องซิปแบบนี้นะคะ โล่งๆไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่า อ๋อตัวนี้ก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็คือเวลาสะพายเอ้ยทำเป็นกระเป๋าถือได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าลูกค้าไม่อยากถือสามารถ ใส่สายสะพายได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมสายสะพายข้างนะคะ จะเป็นหนังสีดำนะ ตัวหูกระเป๋าเขาก็จะเป็นหนังสีดำนะ อ่ะ ตัวนี้คือเขาสามารถถอดได้นะคะ ถอดถอดใส่ใส่ได้นะคะ ตามสะดวกนะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู สะพายแล้วเขาก็จะประมาณนี้ อ่ะสวยนะคะ ใบนี้นะ ก็ใครสนใจนะคะอ๋อลืม ใบนี้สามารถปรับระดับได้นะ ที่ปรับระดับอยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดแบบยาวไปลูกค้าอยากจะเอาขึ้นมาก็ปรับระดับได้ตามใจชอบนะคะ อยากให้อยู่ตำแหน่งไหนนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหมนะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ยาวนะ ใส่ได้นะ ใบเขาใหญ่อะ่ะ คือแบบไม่ต้องใช้ใบใหญ่มาหึมาก็ได้นะคะ ใบนี้ก็พอนะ จุของได้กำลังพอดีนะคะ ไม่เยอะเกินไป แล้วก็พกพาสะดวกไม่หนักด้วยนะคะ เอ่อ ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความสูงของเขานะคะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ปากกระเป๋าของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดเป็นแนวนี้เนาะ คือการวัดมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ เพราะว่านุ่นไม่รู้ว่าเขาวัดที่ฐานกระเป๋าหรืออะไรนะคะ ขนาดที่เขาให้มาตามเว็บไซต์นะ ปากกระเป๋าความยาวตรงนี้เขาประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าของเขา ตรงนี้นะคะ ประมาณ สี่ นิ้ว อ่ะ ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ สวยนะ นี่